คุณรู้ไหมกาแฟแก้วนี้ดีหรือไม่ดีต่อสุขภาพ วันนี้แนะนำให้รู้จักเทอร์โบนะครับ เป็นเพื่อนเราตั้งแต่สมัยมปลายนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Bean House Cafe อยู่ที่ซอยเสือใหญ่รัชดานะครับ สวัสดี เรามากันด้วยคอนเทนต์ว่ากาแฟแก้วไหน
อ่ะ
กาแฟเมนูไหนที่มัน healthy ที่สุด
ดีในแง่ไหนดีกว่าต้องถามก่อน มันมีทั้งดีต่อใจดีต่อสุขภาพและดีต่อเธอเออ
อ่าแล้วดีต่อใจมันก็จะเป็นเรื่องของรสชาติใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เอาเป็นที่ ดีต่อสุขภาพ healthy อันนี้น่าจะเป็นนิยามของความไม่อ้วน
อ่ะครับ
อ่ะ
โอ้พูดงี้เลยนะครับคนชงคือโอ้โหเนื้อหนังนี่เต็มที่
<laughs> เพราะว่าต้องชิมมาทุกรสไงเพื่อให้รสชาติที่ดีเออถูก
อ่ะ ถูกคือชิมเยอะ
ใช่ชิมเยอะ
ชิมกาแฟ
ถือว่าเป็น เสียสละตัวเองเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีเออ
เออโอเค ก็ประมาณนั้นโอเค
อืมครับ
อ่ะถ้าพูดเรื่องถึงสุขภาพนะ
อือฮึ
ต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งเนี่ยต้องอเมริกาโน่
อืม
แก้วนี้เลย
แก้วนี้เลยเพราะว่า
แก้วอื่นไม่ดีเท่านี้
แก้วเลยนะ
ใช่ ต้องอเมริกาโน่เลยครับอันดับแรกคือเพราะว่าอะไรครับ
อืม
อัตราส่วนของน้ำหรือว่าส่วนผสมมันไม่ได้มีอะไรเจือปนเลยที่ทำให้ แย่ต่อสุขภาพ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าแล้วก็น้ำแข็ง
อืม
แล้วก็ช็อตเอสเปรสโซ่
อ่ะก็เป็น main material เนี่ยไม่ได้มีส่วนของความหวานเลยใช่ไหม
ใช่ pure มาก
ไม่มีความหวานไม่มีสารปรุงแต่ง
มีความหวานไม่มีคาร์โบไฮเดรตไม่มีอย่างอื่นเลยเรื่องของน้ำเปล่า
อ่าโอเค
ล้วนๆหรือว่าถ้าอีกอันหนึ่ง ก็คือเรื่องของกรดห
กรด
รือสิ่งที่ให้รสเปรี้ยว
อืม
amino acid ที่อยู่ในกาแฟ
โอ้ไม่เคยรู้เลย
ใช่ครับ
เป็น
ที่เรารู้ๆกันเนี่ยกาแฟมีความเปรี้ยวนะครับ
อ่าฮะ
กาแฟไม่ได้มีความขมนะที่กาแฟขมเพราะว่ากาแฟถูกคั่ว ให้มันขมถูกคั่วจนมันไหม้จนมันขมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกินกาแฟที่สุขภาพดีนะครับก็นอกจากกินกาแฟ
อือฮึ
อเมริกาโน่แล้วเนี่ยกินกาแฟให้มันค่อนมาทางคั่วกลางค่อนเข้มหรือคั่วกลางคั่วอ่อนจะดี
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดเรากินกาแฟคั่วเข้ม มันเท่ากับว่าเราจะมีสารบางอย่างที่เขาคั่ว
ผ่านการ
จนมันไหม้
ทำจากนี้อาจจะต้องลองไปเป็นสายคั่วอ่อน
เออใช่ครับแต่ว่า
อ่า คราวนี้ ครับ
สุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่ความชอบนะอยู่ที่ความชอบ
ถ้าอยากจะไป healthy ให้ถึงที่สุดนะ
อ่าใช่ครับ
นอกจากเมกาโนแล้วก็ควรจะเป็นคั่วอ่อน
คั่วกลางคั่วกลางได้อยู่คั่วกลางโอเคคั่วกลางกลางค่อนเข้มเนี่ยได้อยู่ถ้าเกิดคั่วเข้มไปถึงคั่วไหม้ที่เราชอบกลิ่นแบบ
คั่วกลางได้อยู่ อืม
smoke กลิ่นแบบที่ออกเหมือนแบบ
อืมอืมอืม
เข้มรู้สึกเข้ม
เออเออเออ
อันนั้นแหละมันจะคั่วแบบออกแนวแบบ
เออผ่านการเผาไหม้เนาะเออ
ออกไหม้ อ่าใช่เหมือน
เหมือนหมูย่างอะไรทั่วไป
ไม่รู้สิเออหมูย่างที่ไหม้อะไร
อ่า อ่าอ่ามันก็ feel นั้นเนาะผ่าน process
หรือว่าเดี๋ยวนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็กิน charcoal ใช่ไหม
อืม
charcoal มันคือถ่าน
อืม
แต่ว่ามันทำจากไม้ไผ่อะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ก็เอาไว้เป็น
ใช่
ไอเดียเนาะไปพิจารณา
ครับไปดูได้
นะ แล้วถ้าอยากกินกาแฟหวานๆแต่ว่าไม่อยากอ้วนต้องทำไง
กาแฟหวานๆแต่ไม่อยากอ้วนหรอ
อืม
สั่งลาเต้หวานๆเลย
อ่าไม่อ้วน
อ่าใช่แต่ว่าให้เพื่อนกินแทน
เพราะว่า อ๋อฮะ อ่าเดี๋ยวกูไปตัด
ก็คือ <laughs> what the
<laughs> แล้วเป็นเม็ดอินโดนีเซียของร้านนี้ก็คือต่างจากร้านอื่นเพราะว่า
เพราะว่าถ้า อินโดนีเซียแท้เนี่ยจะซื้อจากอินโดนีเซียแต่ถ้าอินโดนีเซียร้านเนี่ยจะซื้อจากประเทศลาว
อ๋อ
<laughs> อินโดนีเซียจริง
อินโดลาวอ๋ออินโดจริงโอเค
อันนี้เรารับสารที่เรียกว่าสารเขียวก็คือเขาเรียกว่าสารกาแฟ หรือว่า green bean รับสารสีเขียวมาแล้วก็มาคั่วเองก่อนที่เราจะมาหุงเนี่ยมันต้องเอาไปสีให้เป็นข้าวขาวธรรมดาก่อนแล้วค่อยไปหุงเราอะรับที่เป็นข้าวสีขาวธรรมดามา
ต่างยังไง
แล้วเอามาคั่วเอง
อ๋ออันนี้มีเครื่องคั่วเหรอ
ใช่ครับ
เหรอ
มีเครื่องคั่วเป็น hand roast หมด
หรือว่าเป็น process
ไม่มีอยู่หลังร้านมีอยู่หลังร้านใช่
อืมอืมอืม
ใช่เราคั่วเอง
ไปลึกนะร้านนี้ลึกนะ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นไอเดียแล้วกันถ้าเรารู้เมนูที่มัน healthy ที่สุดแล้วเมนูที่คิดว่าไม่ healthy สักเท่าไหร่มีไหม
ครับ ไม่ได้เท่าไหร่หรอก็เป็นลาเต้ใส่หมูสามชั้น <laughs> ก็ไม่ healthy
ไอ้สัส
<laughs> เมนูที่ไม่ healthy
เออ
ในคาเฟ่แล้วกันชาไทย
พอ
เพราะว่าชาไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ ชาเนี่ยเขาก็จะมีสีส้ม
อือฮึ
ที่เป็นสีผสมอาหารถ้ากินเยอะๆบ่อยๆเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อชาไม่ได้เป็นสีนั้นใช่ไหม
ใช่ชาไม่ได้เป็นสีส้มครับคือมันก็คือผงชาแต่ใส่สีผสมอาหาร
อืม
ใช่ซึ่งสีผสมอาหารที่เป็นสีส้มเนี่ยไม่ได้ดีต่อสุขภาพมากเท่าไหร่นะครับแต่ประเด็นสำคัญคือถ้ากินแบบทุกวันวันละ3
อืม
ครั้งเนี่ยคืออันตรายต่อสุขภาพอยู่แล้ว
เนาะก็จะเป็นทุกอย่างแหละที่มันมากเกินไปเออมันจะเป็นความถี่เนาะ
เอออะไรที่มากเกินไป ใช่ครับใช่ครับแต่ว่ามันก็มีส่วน สีผสมอาหารเนี่ยครับ
อืมสุดท้ายนี้ขอสักสามเมนู recommend ละกันที่คิดว่าดีต่อสุขภาพ
ดีต่อสุขภาพเหรอครับ
อืมหนึ่งเลยนี่เลย
ครับ
เมกาโน่ร้านบีนเฮาส์
อย่างที่สองถ้าแบบคนไม่ทานอเมริกาโน่ผมคิดว่าลาเต้ก็ยังดีต่อสุขภาพนะ
อ่าแล้วต้องเปลี่ยนบางอย่างไหม
ก็ตามความชอบเนาะถ้าแพ้นมวัวก็กินเป็นนมอัลมอนด์ได้ที่ดีต่อสุขภาพ
อืม อืม นมแอลมอนด์ก็จะเป็นไขมันดีด้วยนะครับอืมย่อยง่ายเนาะสำหรับระบบย่อย
ใช่ครับ เป็นลาเต้นมอัลมอนด์ถือว่าดีต่อสุขภาพเลยแน่นอน
อืม อืม
หรือบางคนเป็นนมพิสตาชิโอก็มีครับตอนนี้หลากหลายครับแต่ว่านมโอ๊ตก็ถือว่าโอเคแต่ว่าไม่ได้ดีที่สุด
อืม อืม อืม
เพราะว่าก็คือเหมือนกินข้าวโอ๊ตอะ
อ่านอกจาก carb แล้วน้ำตาลก็สูง
ข้าวโอ๊ตก็เป็นแป้ง ถูกแต่ว่าอร่อยมากนะ
อืม อืม
ถ้ากินแบบดีต่อใจ นมโอ๊ต
อ่าแต่ถ้าดีต่อสุขภาพอัลมอนด์
นะครับ ไม่นมอัลมอนด์นมพิสตาชิโออะไรอย่างนี้
อ่า ซึ่งอเมริกาโน่เนี่ยมันก็จะเป็น feel เดียวกับ cold brew เลย
เหมือนกันครับไม่ต่างกันเพราะเป็นแค่ส่วนผสมของน้ำกับช็อตกาแฟหรือว่า
อืม
ตัวสารจากกาแฟเลยเพียว
เยี่ยมมากได้สาระความรู้เยอะนะครับจากคุณเทอร์โบเดี๋ยวผมเดินเข้ามาเห็นรู้สึกว่าร้านกาแฟมันแตกต่างจากที่อื่นแนะนำหน่อยได้ไหมมันมีอะไรบ้างในร้านนี้
อ่ะ แตกต่างจากที่อื่นนะครับก็
อืม
Bean House ไม่ใช่แค่ร้านแต่เป็นบ้านสำหรับทุกคนนะ
อืมยังไง
ว่าไป
เอาจริงยังไง
ก็เป็นบ้านผมอยู่ที่นี่
อ๋อ มึงจะเป็นบ้านทุกคนเปิดรีสอร์ทเหรอ
<laughs> ก็หมายถึงว่าเราเป็นบ้าน เราเป็นร้านแล้วก็เราเป็นโบสถ์
feel like อ่าเป็นโบสถ์
เป็นโบสถ์คริสต์
อ่า
เป็นคริสตจักรนั่นเอง
คริสตจักร
ก็คือพร้อมที่จะต้อนรับคนทุกคนนะให้แบบเข้ามาที่นี่รู้สึกอบอุ่นรู้สึกเหมือนมีเพื่อนรู้สึกว่า
อืม อืม
belong
อืมอืมอืม
แบบ to some place อะไรเงี้ย
อืม
ก็ที่นี่ก็เป็นที่ต้อนรับสำหรับทุกคน
ได้ร้านเปิดวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันครับ 10 โมงถึง 1 ทุ่มเปิดเลทนิดนึงแต่ปิดช้านิดนึง
10 โมง ซอยเสือใหญ่
ใช่ซอยเจ็ดแต่ว่าถ้ายังไงก็ติดต่อมาได้ผ่านทาง IG
อืมมีไอจีร้าน
ใช่ครับ
ก็คือ
Bean House Cafe
Bean House Cafe
ใช่ครับส่วนเรื่องของโบสถ์นะก็มีทุกวันอาทิตย์นะมาลองมาได้
อืม
ลองมาดูบรรยากาศได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคริสเตียนหรืออะไรเลยนะครับแต่ว่าแค่มาเล่นด้วยกันนะครับมาสนุกสนาน
อ่า อืม มาเปิดประสบการณ์ความอบอุ่นด้วยกันในวันอาทิตย์หรือว่าวันธรรมดานะครับก็มาชิมกาแฟ
ครับ ใช่ วันธรรมดา
healthy กับคุณเทอร์โบได้
ครับ
โอเคงั้นวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ มาก
อินโดนีเซีย
Natural process
อ่า from Bean House คืออเมริกาโน่มันก็ไม่ค่อยมีความหวานอะไรมาดึงอยู่แล้ว ถ้ามีกลิ่นที่มันแบบดึงดูดใจหน่อยมันก็ทำให้เรา ได้เมนู healthy ที่อร่อยมากขึ้น โอ้ ไปครับ
น้ำเปล่าและช็อตกาแฟ